สวัสดีสบายดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันพฤหัสบดีที่ 2 มิถุนายน 2022 เมื่อวานนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ 17 นะเพื่อนๆ วันนี้ลงมา 13 นะครับ ทั้งที่เมื่อ 48 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เนี่ยคือตอนแรกดูเหมือนกับตลาดจะเป็นการวิ่งเป็นขาขึ้นนะเพื่อนๆ ตอนนี้กลับมาแดงเฉยเลยนะครับ ยังไงอดทนรวยไปด้วยกันนะเพื่อนๆ มองระยะยาวกันเข้าไว้นะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ยังเข้ามาเยี่ยมชม เชื่อว่าหลายคนเนี่ยตอนนี้หมดอารมณ์และเซ็งที่จะดูข่าวตามข่าวในเรื่องของ Cryptocurrency แล้วนั้นเพื่อนขอบคุณจากใจเลยนะครับ วันนี้หลายสื่อข่าวเนี่ยพูดถึงเหตุผลที่ทั้งตลาดหุ้นและตลาด Cryptocurrency เป็นสีแดงเดือด เพราะว่าคำพูดของคนคนเดียวนะครับ นั่นก็คือคุณ Jamie Dimon CEO ของ JPMorgan นะครับ หนึ่งในธนาคารยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกานะเพื่อนๆ ก็นี่นะเพื่อนๆ มาดูศูนย์ข่าว Reuters นะครับ เขาบอกว่า คุณ Jamie Dimon บอกว่า brace for U.S. economic hurricane due to inflation นะครับ เตรียมรับแรงกระแทกของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่เหมือนเจอพายุเฮอริเคนนะครับ เนื่องจากวิกฤตเงินเฟ้อ CNN Business บอกว่านี่นะครับ brace yourself for an economic hurricane Jamie Dimon says เตรียมรับแรงกระแทกของเศรษฐกิจที่จะโดนพายุเฮอริเคนนะครับ Fox Business บอกว่า Jamie Dimon warns of an economic hurricane coming brace yourself นะครับ Jamie Dimon เตือนเศรษฐกิจแบบเฮอริเคนกำลังมาเตรียมรับแรงกระแทกไว้เลยนักลงทุนทั้งหลาย ล่าสุดนะครับ ท้ายสุดนะครับ CNBC บอกว่า Jamie Dimon says brace yourself for an economic hurricane caused by the Fed and Ukraine war นะครับ เตรียมรับแรงกระแทกจากเศรษฐกิจที่จะเจอพายุเฮอริเคนจากธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา แล้วก็วิกฤตสงครามในยูเครนนะเพื่อนๆ คือนี่นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมว่า สื่อเนี่ยหรืออำนาจของสื่อเนี่ยสามารถทำให้ตลาดแบบ คำพูดคนคนเดียวเนี่ยแดงเดือดได้เลยนะเพื่อนๆทำให้คนรักกันก็ได้ทำให้คนเกลียดกันก็ได้นะครับ แต่เนี่ย CEO ของหนึ่งในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ออกมาบอกว่าการสูบเงินออกจากระบบของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกอบกับวิกฤตเงินเฟ้อรวมถึงความไม่แน่นอนระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ย จะทำให้เกิดภาวะถดถอยที่รุนแรงที่สุดเลย ก็เลยออกมาเตือนให้นักลงทุนเตรียมตัวนะครับ วันนี้ชุมชนทั้งในหุ้น ในคริปโตเนี่ยบนโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะก็ทั้งออกมา ช่วยกันวิเคราะห์ แล้วก็ออกมาวิเคราะห์ถึงคำพูดของคุณ Jamie Dimon นะฮะว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆ ออกมาเตือนนะครับ คือมองได้ 2 แบบเพื่อนๆสำหรับนักลงทุนตาดำๆอย่างเราเนี่ยมองได้ว่า 1 ก็คือคุณ Jamie Dimon เขาเป็นห่วงนักลงทุนทั่วไปนะครับ ก็อยากมาเตือนนะฮะคือเป็นห่วงมากกว่าคนที่เรารู้จักเป็นงานส่วนตัวอีกเพื่อนๆ 2 ก็คือถ้าเกิดตลาดเป็นขาลงเนี่ยคุณ Jamie Dimon หรือ JPMorgan เนี่ยก็มีการเข้าไปช้อนซื้ออย่างแน่นอนนะครับ คือ ยังไงอ่ะ บางคนอาจจะมองว่าถูกของแกนะครับ ถูกของแก ในเรื่องของตัวเลข CPI เนี่ยเราเห็นแล้วนะครับ สูงสุดในรอบ 40 ปี แล้วก็ CPI ที่เขา project ไว้เนี่ยมันอาจจะดีดแรงขึ้นก็ได้ในรอบต่อไปนะครับ และในเรื่องของเฟดที่จะขึ้นดอกเบี้ยอีก 50 basis point เนี่ย รวมไปถึงวิกฤตรัสเซียยูเครนเนี่ย คือทุกอย่างเนี่ยเพื่อนๆ มันถูกของแกนะครับ แต่ ที่แกออกมาแบบนี้เนี่ย ผมมองว่ายังไงอ่ะเพื่อนๆมองว่า นักลงทุนทุกคนที่มีโทรศัพท์มือถือตั้งแต่ โนเกียผีเสื้อไปจนถึง iPhone 13 เนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนทราบข่าวนี้แล้วอะนะฮะในเรื่องของที่จะขึ้นดอกเบี้ย ในเรื่องของ CPI ในเรื่องของรัสเซียยูเครนเนี่ย คือผมมองว่าเขาออกมาพูดแบบนี้เขาพูดให้เราขายมากกว่านะครับ เพื่อนๆคิดยังไง คอมเมนต์กันเข้ามา ถ้าเรามาดูนะครับ 13 กันยายนปี 2017 CEO ของ JPMorgan นะครับเขาประกาศว่าเขาจะไล่พนักงานทุกคนที่ลงทุนกับ Bitcoin เพราะเขาถือว่ามันเป็นอะไรที่โง่มากๆ นี่นะฮะเขาบอกว่า Jamie Dimon say he would fire any employee trading Bitcoin for being stupid นะครับ ก็คือ ใครที่เทรดพนักงานคนไหนที่เทรด Bitcoin เนี่ย ผมไล่ออกเลยโง่มากนะครับ 31 ตุลาคมปี 2018 นะ แกบอกว่า I don't really give a shit about Bitcoin นะครับ ผมไม่สนหรอกไอ้พวก Bitcoin เนี่ยนะฮะ นั่นคือ 31 ตุลาคมปี 2018 13 ตุลาคม 2021 นะครับ แกบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันไม่มีค่านะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการเราก็จะเปิดให้ซื้อขายนะฮะ ก็คือเป็นช่วงที่ 13 ตุลาคม 2021 เนี่ย ในช่วง 2 ไตรมาสของปี 2021 เนี่ย เราเริ่มได้ข่าวแล้ว JPMorgan ตอนนี้เหมือนกับ U-turn นิดนึงแล้วเพื่อนๆ นะครับ รู้ว่าBitcoin เนี่ยมันเป็นเทรนด์นะครับ แล้วก็ ปีที่แล้วมันอย่างที่เราเห็นนะไปทำ all time high ที่ 69,000 ดอลลาร์สหรัฐ แกก็เลยแบบนะถ้าลูกค้าต้องการเราก็จะเปิดให้ซื้อขายนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแกเป็นห่วงหรือเปล่านะเพื่อนๆเป็นห่วงแต่เปิดให้ซื้อขาย 25 พฤษภาคม 2022 เมื่อไม่นานมานี้ บริษัท JPMorgan มองว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยมันควรจะขึ้นไปอีก 28% เพื่อนๆ ลองนึกภาพดูนะครับ จากที่ มองว่า Bitcoin มันเป็นเรื่องโง่เนี่ย แม้กระทั่งพนักงานคนไหนเทรด Bitcoin ก็จะไล่ออก สุดท้ายก็มาเปิดให้ขาย แล้วตอนนี้มาบอกว่า Bitcoin มันควรจะขึ้นไปอีก 28%นะครับ เมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่ง เพื่อนๆคิดไงคิดว่า น่าเชื่อถือหรือเปล่านะฮะคำพูดที่แกออกมาเตือนตรงนี้ คิดว่า banker ยักษ์ใหญ่ ธนาคารยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาเป็นห่วงนักลงทุนรายย่อยหรือเปล่านะครับ คือตรงนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆมองในแบบมุมมองของ macro นะเพื่อนๆ อย่ามองแบบว่าวันนี้ราคามันเป็นอย่างนี้นะครับ เราเครียดเราตึงเครียดเรา จะทำยังไงดีจะเทขายดีหรือเปล่านะฮะให้มองว่าเนี่ยอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคำพูดของ banker รายใหญ่ มันประมาณนี้นะครับ แล้วก็รายย่อยพอเห็นข่าวเนี่ยสมัยก่อนในช่วงที่ผมไม่ได้active เกี่ยวกับคริปโตที่ผมอยู่ฝั่งหุ้นซะเต็มตัวมากกว่าเนี่ย ผมแบบ ตอนนั้นก็ฟังแล้วก็กลัวนะฮะกลัวว่าเออโห Bitcoin มัน 4,000 ดอลลาร์แล้วเดี๋ยวมันจะต้อง ลงไป 500 ดอลลาร์อีกครั้งเนี่ย เป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆนะครับ ทั้งนี้นะฮะเพื่อนๆทางบ้านดีกว่าช่วยผมคิดหน่อยว่าควรจะคิดยังไงกับการที่ออกมาเตือนของ CEO ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกานะฮะเพื่อประโยชน์สุขต่อนักลงทุนตาดำๆเพื่อนๆ ใครที่วิเคราะห์ มีบทวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเพราะว่า CEO วัย 66 ปีที่จบ MBA จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเพื่อนๆ คือ คนละเวลกับผมเลยอะนะฮะฟ้ากับดินเลย ก็อยากรู้เหมือนกันว่าแกคิดยังไงนะครับ ใครมีมุมมองยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวัน เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม